สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ทรงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ เป็นที่พึ่งอเนกของโลก ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายอภิวาทพระบรมศาสดาพระองค์นั้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเท
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ
พระธรรมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเป็นธรรมควรน้อมนำมาประพฤติและปฏิบัติเพื่อยังผู้ปฏิบัติได้พ้นจากทุกข์ถึงซึ่งสันติสุขได้อย่างแท้จริงข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายนมัสการพระธรรมเหล่านั้น สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์เป็นเนื้อนาบุญอเนกของโลกเป็นศาสนทายาทสืบต่อพระพุทธศาสนามาตราบเท่าทุกวันนี้ข้าพเจ้าขอนอบน้อมถวายนมัสการพระสงฆ์สาวกหมู่นั้น สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมา
คือไม่ยินดีก็ยินร้ายหรือเฉยๆสามอารมณ์นี้จะปรากฏขึ้นเสมอ ด้วยสามอารมณ์นี้ที่ปรากฏนั้นแหละมันทำให้ กิเลสมันเข้าเลยพอเราไม่พอใจก็เป็นโทสะ พอใจก็เป็นโลภะเห็นไหมทั้งโลภะโทสะเข้าอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ กระทบเนี่ยกระทบทั้งหมดเป็นวิบากวิบากก็คือผลของกรรมในอดีตเพราะตอนนี้เรากำลังทำกรรมใหม่ขณะที่เราทำกรรมใหม่เราก็ รับกรรมเก่า ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นกรรมที่เราทำปัจจุบันเนี่ยน้อยมากที่จะให้ผลมันมีผลจากอดีตทั้งหมด บุคคลที่มีทานเยอะทำอะไรก็รวยจับอะไรก็ได้ คือเขาทานเยอะในอดีตชาติ ทานนั้นจะส่งผลมา การส่งผลมานั้นน่ะ ถ้าสมมติว่าเรามีทานเยอะการปฏิสนธิจิตเนี่ยก็ปฏิสนธิในพ่อแม่ที่รวยเลยมีเงินอยู่เลยถามว่าเงินนั้นของใครก็ของเรานั่นแหละ คือเหมือนคนมีแล้วพ่อแม่รวยเงี้ยมันไม่ได้ของพ่อแม่ของเราที่จริงอ่ะเราเคยทำทานมาเหตุปัจจัยถึงเข้าไปอย่างนั้นทุกอย่างมีเหตุปัจจัยหมดเลย ก็เหมือนกับว่าที่โดนของโดนอะไรเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยก็คือการไปทำกับสัตว์มาในอดีตชาติเพราะว่ากรรมนั้นให้ผลไปแทงสัตว์อย่างเงี้ยเจตนาก็โดนแทงไงโดนลักษณะแทงที่เจ็บอะไรลักษณะนั้น ก็เป็นเหตุปัจจัยทั้งหมดไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีเหตุปัจจัยเลยแผ่ส่วนกุศลด้วยกัน
ก็ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้ว มีการบริจาคทาน รักษาศีล เจริญภาวนา ศึกษาเล่าเรียน และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกุศลเจตนาทั้งหลายเหล่านั้น จงได้เป็นพระปัจจัยให้บังเกิดผล แก่พ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ครูอาจารย์ ญาติพี่น้อง สัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนโอปปาติกะที่ปฏิสนธิอยู่ในภูมิต่างๆ ผู้ซึ่งมีกรรมชักนำให้เป็นไป มีกรรมนำให้เวียนเกิดเวียนตายได้ความทุกข์ และเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ขอให้ท่านทั้งหลาย จงได้รับผลของกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาแล้วนี้ โดยมีน้ำใสสะอาดดื่ม มีอาหารบริโภคสมบูรณ์ มีที่อยู่อาศัยที่ถูกใจ มีผ้าผ่อนและเครื่องใช้สอยครบทุกอย่าง ขอให้มีดวงจิตแจ่มใส ปราศจากโรคภัย ทั้งมีสติปัญญาสามารถถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยรวดเร็ว สัพเพสัตตาอเวราอัพยาปชาอานีคา สุขียตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น จงไปสุขไปสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย ขอจงมีความสุขกายสุขใจ มีสติมีปัญญานำพาชีวิตของตนให้รอดพ้นจากทุกภัยทั้งสิ้น โดยทั่วหน้ากันเถิด